สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำร้าน Seoul BBQ เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่บริเวณ มศว.ประสานมิตรที่จอดรถฟรีชั่วโมงแรกนะคะ นี่คือบริเวณรอบๆร้าน
เป็น Korean Barbecue Buffet Restaurant
อันนี้เป็นภาพแมปแผนที่ตั้งของร้าน
รับประทานได้1ชั่วโมง30 นาที โซนบาร์บีคิวเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มทุกวันสวัสดีค่ะ วันนี้มาทานอาหาร Korean style เป็นบาร์บีคิวบุฟเฟ่299 บาท มีพนักงานมาปิ้งให้ด้วยนะคะ เค้กของเกาหลี มันเป็นไก่นะคะ สไตล์เกาหลี ส่วนนี้เป็นรายการปิ้งย่างที่เมื่อกี้พนักงานมาปิ้งให้นะคะ เริ่มแล้วนะคะ กิมจิ น้ำจิ้ม3แบบ ซุปนะคะ นี่คืออาหารของปิ้งย่าง ฟรี refill นะคะ ไก่เกาหลีนะคะ หมูปิ้ง น่าทานมาก ทอดแบบต่างๆ กิมจิพิซซ่า ไก่ทอดโคชูจัง กิมจิเกาหลี พิซซ่า ปลาหมึกทอด ไก่ทอดซีอิ๊วเกาหลี เป็นมันหวานนะคะ แล้วก็เป็น Today Special นะคะ จะเป็น Korean Sweet Pancake
บวดฟักทอง รสชาติหวาน
มีกิมจิให้รับประทานมากมายหลายแบบ เครื่องดื่มฟรี refill แก้วละ 50 บาท รสชาติดี มีแตงโมกับสับปะรด อร่อย หวาน นี่ก็คือค่าใช้จ่ายนะคะไป3คน ถ้าอยากทานชุดเนื้อวัวก็สั่งเพิ่มได้นะคะ จานละ 499 บาท มีพนักงานมาปิ้งให้ด้วยนะคะ
แล้วบอกได้
เป็นไก่ นะคะ สไตล์เกาหลี ส่วนนี้เป็นรายการปิ้งย่างที่เมื่อกี้พนักงานมาปิ้งให้นะคะ เริ่มแล้ว นะคะ กิมจิ น้ำจิ้ม3แบบ เค้กของเกาหลี มันเกาหลี ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ